เดี๋ยวอีกอึดหนึ่ง แล้วก็เบิด ไก่เบิดแล้ว โอ้ ไหลหางแล้วครับ โอ้ ครับสวัสดีครับผม วันนี้ผมพาออกมายามเบ็ดเผือกคือเก่านะครับ ก็ยามไปได้แล้วสองเส้นนะครับบ่ถือนะครับผม ว่าเส้นนี้เนี่ย ปลาดึงอยู่นะครับ ถ้าลุ้นน้ำกันครับผม ตรงเกียบ ครับผม เอาแล้วครับเอาแล้ว อยู่ครับอยู่ เอาแล้วครับเอาแล้ว อยู่แล้วครับอยู่แล้ว หลุดหรือวะ แห้งครับผม ไม่เอาไม่ครับ แม่นหลุดหรือวะ เนี่ย เบิ่งกันอีกครับมันจะอยู่บ่ ติดมินครับเมื่อกี้ อยู่เด้อ ดังปึดว่าแม่นย่านหลุดอยู่ครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ แฮงอยู่ครับปลา ปลาแฮงครับผม เอาไหมครับพี่น้อง กี่กล้อง ขากล้องหล่นตกน้ำครับผมดีซ่าไปกลัวท่านนะครับ ขากล้องไม่ได้มัดไว้ครับผมเรือมันก็หน่อยนึงเนี่ย เอาติดอันนี้ลองมึงครับผม ไม่กอปากอะ รุดไปน้ำปลาแล้วครับ ของเพียกไปน้ำปลาครับ เบิ่งไหมครับเกี่ยวได้จังไดมันแห้งขนาด ใส่มันถือไหมครับ มันคือตัวนั้น เจียวได้บ่ครับ อยู่บ่ กี่กล้องก็ตกน้ำนี่ซาวิ่ง เลียนไปขัวท่านครับผม แนวกอป่าก็อยู่ใน เพียกพุ่นแล้วครับ สิอยู่จังใดบาดนี้ เดี๋ยวจังใดเนาะ เฮ็ดมันเมื่อยก่อนว่าครับ แต่ว่าก็ปลาก็ติดมินเนี่ย ไก่มันอีกแล้ว นี่ครับ ติดมินอีกแล้วครับ จังใดเนาะวะ จับหางบ่ได้คือเก่าครับผม ตะขอก็ล้นน้ำ เดี๋ยวต้องเฮ็ดให้มันเมื่อยก่อนครับ ยังแห้งอยู่ครับผม เอาเบิ่งกันยาวๆครับ อุปกรณ์บ่มี แนวก่อล้นละ แถวนี้ก็บ่มี เรือน้ำครับผม บ่ได้เฮ็ดตะวิงไงมาสอน เฮ็ดให้มันเมื่อยอย่างเดียวครับผม ยังแห้งอยู่คือเก่าครับ ถอยคนละก้าวก่อนครับ เอาเชือกมัดก่อน มัดเผือกไว้ดึง โอ้นึกว่าบ่ถือครับ มันบ่ดิ้นที่แหลก ต้องใส่วิธีแบบนี้ ทำให้มันเมื่อยก่อนครับ ดุนน้ำกันยาวๆนะ ที่ใดคือบ่ได้ต้น แนวกอกระลุดโอ้ยเอายากเลยครับ นี่ตัวมันอยู่ทั้งไตนี่ครับผม นี่ครับ นี่ขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวจะใกล้จะเมื่อยแล้วครับ สู้กันอีกจักอึด ใกล้แล้วครับ ใกล้สิยอมแล้ว ยังครับยัง เดี๋ยวอีกอึดหนึ่ง แล้วก็เบิด ใกล้เบิดแล้ว โอ้ ไหลหางแล้วครับ โอ้ ไหลหางแล้วครับโอ้ เสร็จครับ ได้ผลครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ว่างหานะครับ อู้ โทรศัพท์ก็ตกน้ำครับพี่น้องอู้ เรือกันหน่อย มาอีกแล้วครับผมเหยื่อของเขา นี่ครับ ว่าแตะกี้บ่ได้ นี่ครับ ก่อเฮ็ดมาใหม่อย่างนี้ก็ล้น โทรศัพท์ก็ล้นครับ ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวยามบ่ทันแล้วครับผม เหลืออีกเส้นหนึ่งนะครับ เพราะว่ายามมาสองแล้วครับผม ถ้าลุ้นถ้าติดตามนำกันครับ ขออภัยภาพนำเด้อครับผม ตั้งกล้องไว้ผุนลุ่มครับ ตกน้ำเลยครับ บ่ได้มัดขากล้องไว้ ว่าเอาอุปกรณ์มาตกปลาพร้อมครับผม เดี๋ยวปลดปลาแล้วก็เบิ่งอีกนะครับ ว่ามันสิเหลือ มันสิมีบ่ครับ ใส่ไว้แต่เบ็ดใหญ่นะครับผม ไปลุ้นกันอีกครับผม ห้าหมาน ห้าเส้นหนึ่งถืกสอง ยังเสยครับ ส่วนมากปลาจะกินเลาะฝั่งนะครับผม เนี่ยตัวนี้ร่อน คุกะเหียเพราะคุเอาปลาขึ้น โอ้ เหลือก็หน่อยครับ เอายากเนี่ย ครับ ฝังไว้ครับผม ว่าจะเปลี่ยนเบ็ด ใส่เป็นเบ็ดสแตนเลสนะครับ เพราะว่าเบ็ดโชกุนนี่ อาทิตย์เดียวยังเบิดแล้วครับผม แล้วเมื่อกี้ก็ถืกอยู่ครับ แต่ว่ายังตัวเบิดละ เวลาถืกปลาแล้วมันหลุดเสียดาย เราค่อยเปลี่ยนอีกครับ อยู่ครับ เส้นนี้ถืกตัวเดียวครับผม นะครับ ถ้าไปลุ้นอีกเส้นสุดท้ายครับผม เบิ่งเส้นนี้นำกันครับ เบ็ดหน่อยว่าได้ใส่ครับ ใส่กับบ่ถือกหยังครับผม ได้ขี้ขาด ใส่เหยื่อ ผู้ใดมีเหยื่อดีๆแนะนำได้ครับ โอ้ยเกาะอะไรอีก หาใหม่ แตกไปแล้ว นี่ บ่มีหยังครับ สะอาด เดี๋ยวจะไปสั่งปลาให้เบิ่งครับเอาแต่สั่งมาอยู่ครับผม <coughs> ครับพามาเบิ่งผลงานครับผม มีแต้มเดียวครับ เอายากครับผมปลาถือสงสัยถือไม้ครับบ่แม่นถือโดนมันแห้งครับผม จะอีหยังเป็นหยังครับเป็นมุนๆอยู่ครับผมเรือมันหน่อยมันเฮ็ดเอายากครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะสั่งให้เบิ่งครับผมว่ามันจักโลครับ พอดีได้แต่สั่งมานำอยู่ครับ แต่ขอปลาเฮ็ดมาใหม่ก็บ่ทันได้กอเลยครับฝุ่นอยู่ในน้ำครับผม ทั้งเจ้ากล้องทั้งเจ้าปลาครับ ดีว่าไทยเรียนน้ำตาเศร้าครับผม เบิ่งน้ำกันครับอู้ ก็เอาบ่ได้ เดี๋ยวเอาไม้ครับผมเดี๋ยว มัดดีๆก่อนครับ เบิ่งครับ หาโล หาโลครับผม หาโล1 ขีด เอามันครับ เหมือนเดิมครับเนี่ย แต่ว่าลูกย้อนี่ว่าท่านกำลังเกี่ยวมาลองนะครับว่าท่านสุกกับแข็งอยู่ ให้มันสุกจักหน่อยครับ ยังได้ผลครับ นี่ เอาลูกประมาณนี้นะครับ แข็งๆอยู่ครับ แต่ว่า พอเสียบลงน้ำแล้ว คราวเดียวครับเปื่อยครับ มันจะเป็นแบบนี้เลยครับ ครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวจิ ยามให้เบิ่งอีกครับ จิมันบ่มัน ครับสวัสดีครับเดี๋ยวจิตกปลาต่อนะครับ พอดีได้ออกมาแล้ว ข้านเข้าบ้านครับ ไม้หมองเก้าห้องแล้วครับพี่ แต่ว่าขี่เรือตกนะครับ ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ